เอาขนมมาฝากบ่าวแมคด้วยครับ ผมเป็นตัวแทนของบริษัทแท็กซี่พัฒนาอุบล เพิ่นว่าอยากเบิ่งคลิปตอนอันหัวหน้าเอาขนมไปแจกเด็กน้อยนะก็เลยเอามาให้
บอกเราอีก มันบ่พอ มันน้อยโพด
ร่างซ้ำนี่บ่พอเด็กน้อยมันหลายๆเนาะ
เออขอบคุณได้หลายครับแท็กซี่อุบลขอบคุณในน้ำใจอ้ายไส้
ไอ้โตโต้
ไปหันมานี่บ่มีรถวิลาปรึกษาแท็กซี่พัฒนาอุบล แท็กซี่หยังก็
แท็กซี่อุบลแท็กซี่เว้ยหลงหอดชื่อบริษัทเจ้าของมัน <laughs> แท็กซี่พัฒนาอุบลราชธานี
เบอร์โทรก็ตามขึ้นให้แล้วครับไปไกลไปไกล เอ่อไปแบบบ่มีเงินติดตัว โทรหา แท็กซี่พัฒนาอุบล
<laughs> เส้นก็ได้
เขาขึ้นเล่าจังจ่ายเล่าก็ได้ ไปหอดเฮือนบ่มีเงินจ่ายอุ้มไก่มาจักสองสามตัว บริการดีครับแท็กซี่อุบล
ครับ บ่ว่าสิจองคิวล่วงหน้า
ถือว่าถือว่าจำเป็นอยู่เลยแท็กซี่เพราะว่าหยังบางเทื่อเนาะแม่สิไปหาหมอจังซี่เนาะ
ครับ ครับ ลูกไปเฮ็ดงานจั่งซี้
ลูกก็สิไปเฮ็ดงานจังซั่นนะมัน มันจังเทื่อก็งานก็ลาบ่ได้
ครับ
จำเป็นก็ใช้บริการแท็กซี่
ครับ
อ่าไปลงไว้แล้วหมอ ให้ลูกโทรไปรับได้
ลูกก็ยาก
ใช้งานง่ายครับแท็กซี่อุบลถือว่ามีความจำเป็นเด้อครับ
อยู่ในดงในป่าในทุ่งในนาก็โทรเอิ้นได้
เออ
ปักหมุด
เฮ็ด
ปักหมุดไว้ก็ได้
เฮ็ดออกว่ามีรถไปก็โทรหาแท็กซี่พัฒนาอุบล
แม่น
เอ่อเฮ็ดออกดงใดเราจะให้เราพาไปบุญป้ามุนดงไปโดด
รถติดติด จี พี เอส สิลอยไปหาผู้สาวก็เอิ้นแท็กซี่ไปหาก็ได้
เออผลเข้าดงเฮ็ดดงหยังหุ่นไล่เป็นไล่
<laughs>
ไปอยู่ดงเฮ็ด
ฮ้วยไปเบิดซุหม้อง
ฮะ
ไปเบิดซุหม้อง
เว้ยไปไว้เราดงเฮ็ดนั่น
นี่เด้อครับ ขนมไอ้โตโต้เพิ่นฝากมา
ขอบคุณนายไส้นะครับ
นะครับ
ไอ้โตโต้ แท็กซี่พัฒนาอุบล มันแม่นแม่นถืออยู่บ่ล่ะ
จัก
โอ้ คือแท็กซี่อุบลพัฒนาบ่
แท็กซี่พัฒนา อุบลราชธานี ตามที่ขึ้นให้นี่แหละครับ อ่าขอบคุณหลายๆครับผม ขอบคุณบ่าวแม็กครับผม
ของแท้อยู่ดอกของแท้อยู่ดอก
ครับผม
ขอบคุณน้ำใจอ้ายไส้ครับหน่อยร้ายบ่ได้ว่ากันครับขอให้มีน้ำใจ
ขอบคุณ ครับ
แบ่งปันเด็กๆเด็กน้อยไปซะละ
เพิ่นเพิ่นเบิ่งคลิปแล้วเพิ่นมีความสุขนะครับ
นำทาง ครับผม
เพิ่นเพิ่นก็สิเคยลำบากแต่เป็นเด็กน้อย หาขนมกินก็บ่ได้สมัยแต่กี้
บ่ โอ
หากินบักเล็บ้แมว บักยาง บักขี้พวนไปพู้นเดะ
โอ้จนนี่จนมาเป็นเฒ่ากงเฒ่าแก่เนาะ
ครับ
โอ้มาไกลแฮง
ครับ
ถือว่าประสบผลสำเร็จได้อ้ายไส้ก็ได้
ครับผม
จากหากินบักเล็บแมวขี้พวนจะนี่มีบริษัทแท็กซี่อุบล
คักเติบอยู่
คักเติมเนาะ
ครับ
โอ้สู่มาคัก เจ้ากับเพศคือเราที่ด่ะที่มีเจ้าของบริษัท
<laughs> เอาขอบคุณหลายๆครับผม ขอบคุณครับ สวัสดีครับ